อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการคติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากหนังสือมุมที่ไม่มีเหลี่ยม ของอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ ตอนที่ สี่สิบสอง เทโลกทิ้ง ผู้ที่สนใจนิทานเซนจะจำเรื่องเอกๆของเซนได้อยู่ สองสาม เรื่อง และเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งในจำนวน สองสาม เรื่องนั้น ซึ่งถ้าจะจัดลำดับความสำคัญของนิทานเซนเกี่ยวกับการศึกษา เพื่อเข้าใจเป็นเบื้องต้นกันแล้ว เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่มักนำมาเล่ากันก่อนเสมอ คือเรื่องน้ำชาล้นถ้วย เรื่องมีอยู่ว่า ศาสตราจารย์คนหนึ่งออกเดินทางจากโตเกียวไปยังวัดของท่านอาจารย์นานิน ในเมืองกามากุระ ทุกเช้าวันอาทิตย์เพื่อศึกษาเซน เช้าวันนี้ก็เช่นกัน ท่านอาจารย์นานินต้อนรับศาสตราจารย์ด้วยน้ำชาร้อนๆ ท่านอาจารย์นานินรินน้ำชาลงถ้วยของท่านศาสตราจารย์เต็มถ้วยแล้วก็ยังไม่หยุดริน จนล้นถ้วยนองออกไป ศาสตราจารย์เห็นดังนั้นก็ทนไม่ได้อุทานออกมาว่า อาจารย์ครับล้นแล้ว ท่านอาจารย์นานินจึงพูดว่า เช่นเดียวกับถ้วยชานี้ ท่านมีความคิดและความสงสัยอยู่เต็ม จึงย่อมไม่มีที่ว่างให้สิ่งอื่นอีก ทำถ้วยของท่านให้ว่างเสียสิ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนฉลาดในทางโลกนั้น ยากที่จะเอาความฉลาดนั้นมาใช้ในทางธรรมได้ มันยากเหมือนกับภาพปริศนาธรรมที่เขาเขียนล้อไว้เป็นรูปคนจับปลาดุกด้วยน้ำเต้าในลำธารเชี่ยว ปลาดุกนั้นลื่น น้ำเต้าก็ลื่นและรูเล็ก น้ำก็ไหลแรง การจับปลาดุกในภาวะเช่นนี้จึงเป็นไปได้ยากยิ่ง หรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ปัญญาชนหรือคนฉลาดรอบรู้มักมีความสงสัย มีความคิดปรุงแต่งมาก เขามักไม่พอใจในความรู้ที่มีอยู่เสมอ กระทั่งบางคนก็หลงไหลเตลิดไปในความรู้อันมากมายนั้นไปเลย ชนิดที่เรียกว่ากู่ไม่กลับ หรือตีนไม่ติดดินอะไรทำนองนั้น ลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นผู้มีปัญญานำศรัทธา ปกติแล้วธรรมสองข้อนี้จะต้องเป็นไปโดยเสมอกัน คือมีปัญญาเท่ากับศรัทธา หมายความว่ามีปัญญาในระดับที่เอื้อต่อศรัทธาความเชื่อในทางที่จะนำไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ได้จริง หรือมีศรัทธาควบคู่เท่าเทียมไปกับปัญญา คือมีความเชื่อชนิดที่มีเหตุผลพิสูจน์ได้ นำไปใช้ได้ ถ้าธรรมสองข้อนี้มีไม่เสมอกันก็จะเกิดลักษณะดังนี้ คือคนมีศรัทธานำปัญญา จะกลายเป็นคนหลงไหลคลั่งไคล้อะไรง่ายๆ กระทั่งกลายเป็นงมงายไสยศาสตร์ไปเลยประเภทนี้ ในบ้านเรามีมากเสียด้วย เช่นนับถือพุทธศาสนาด้วยศรัทธา คือเชื่อลูกเดียว ไม่ได้ถือด้วยปัญญา จึงติดพิธีรีตอง เครื่องรางของขลัง อำนาจลึกลับต่างๆ กระทั่งเชื่อดวงดาว เชื่อหมอดูไปโน่น ส่วนคนมีปัญญานำศรัทธาก็มักเป็นคนช่างสงสัยไม่พอใจในอะไรเลย ในที่สุดก็ไม่เชื่อในอะไรทั้งสิ้น คิดแต่ว่าจะต้องมีสิ่งที่ดีกว่า ถูกต้องกว่านี้ คนประเภทนี้มักหลงเพลิดไปในดงของปรัชญาและอภิปรัชญา ในที่สุดก็จะสับสน ยากจะทำตัวให้เข้ากับชาวบ้านได้ ประเภทนี้พวกนักวิชาการปัญญาชนมักจะเป็นกันมาก ที่จริงความฉลาดในทางโลกนั้น เป็นตรงกันข้ามกับทางธรรม เพราะขึ้นชื่อว่าโลก หรืออย่างโลก หรือโลกีแล้ว ล้วนเป็นเรื่องของการปรุงแต่งทางความคิดตามอำนาจของกิเลสทั้งสิ้น มันมักจะมีกิเลสความโลภคือถูกกำหนดโดยผลประโยชน์ส่วนตัว ความโกรธคือถูกกำหนดโดยความกดขี่บีบคั้น ความหลงถูกกำหนดโดยการบิดเบือนมอมเมาเป็นพื้นฐานทั้งสิ้น ความคิดหรือจิตสำนึกพื้นฐานที่ถูกกำหนดโดยโลกเช่นนี้ จึงปรุงแต่งไปในทางตรงกันข้ามกับวิถีแห่งธรรมอยู่เสมอ ถ้าเป็นความฉลาดมันก็จะแหลมคมไปในทางเจ้าเล่ห์เห็นแก่ตัว จะโดยรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม เรียกว่ามันจะฉลาดจัดเจนไปในทางนี้เท่านั้น ซึ่งตรงนี้แหละที่มันเป็นตรงข้ามกับความรู้ความเข้าใจในธรรม หรือการบรรลุธรรม เพราะเรื่องของธรรมคือการรู้ตามเป็นจริง ประจักษ์อย่างถูกต้องต่อสภาวะอันปราศจากการปรุงแต่งสิ้นเชิง เป็นเรื่องที่ต้องเทโลกทิ้ง คว่ำใจลงให้หมด แล้วเปิดใจใหม่ เปิดตาใหม่ขึ้นมองและรับรู้ด้านอันเป็นตรงกันข้ามกับที่เคยพบเคยเห็นจำเจอยู่นี้ ลมพายุในฤดูหนาว กระดาษขาวบนโต๊ะปลิวว่อน กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์